สวัสดีครับอนุมาวิ่งเซตดันมาข้างหลัง วิ่งไปไล่ ย้อนกลับไป
อ้าวเราแก้ได้เราแก้ได้ครับเราแก้ได้ครับเฮกันทั้งสนามครับแต่ว่าเอ้ายังอยู่ครับโอ้นี่ครับ
ทัชชอนสร้างจังหวะอยู่แล้วตีอาครับตีถือว่าตีฉลาดไม่ได้ใส่เต็มแรงบล็อกได้อีก
เอาที่เหนียวครับ
โอ้โห
มีลูกนี้อีก
งัดออกมา
เอ้ายังไม่ตายครับนุสราโอ้โหแต้มนี้ ได้ครับโอ้โหหัตถยาครับ
อ้าว โอ้โห
เขาต้องยอมครับโอ้โห แม่เราเรามีแต้มนี้ครับ
ต้องให้ต้องให้หลายๆแต้ม ต้องให้หลายๆแต้มไปเลยครับโอ้โห
นี่ มันเริ่มมาจากแม่มันจะวิ่งลอดตะข่ายไปแล้วก็ไป
ยาก วิ่ง คือเนี่ยความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคือไม่ต้องอ้อมนะครับต้องอ้อมเสาอากาศ
งัดข้ามมา เนี่ยครับที่วิรวันเนี่ยครับ ต้องไม่ให้โดนด้วยนะฮะต้องไม่ให้โดนด้วย
แล้ว
นี่ครับ
บอลไปทางไหนต้องกลับมาทางนั้นแหละครับ
โอ้โหนี่ครับติดเลยครับ
แต้มแต้มนี้นี่
เจอ แม่ดีใจสุดๆครับ
ได้ใจครับได้ใจ
โอ้นี่ครับ อ้าว
อ้าว เขาเขา challenge ตอนไหนเนี่ย
challenge ถ้าจะเล่นโดนตะข่ายหรือเปล่า
ไอ้คงคงไม่คิดว่าไปไล่บอลจากโน่นนะครับกลับมานะครับว่าอ้อม
อืม
เดี๋ยวครับอ๋อไป challenge ตรงนี้นะครับที่ว่าบอลอ้อมหรือเปล่าเพราะผู้ตัดสินกังจูฮีนั้นก็มองตลอดนะครับนี่ครับ
แหมแต่ว่า
จริงๆต้องให้แหละครับเป็นสหรัฐไม่ต้อง challenge ก็ได้นะครับ
คือ บอลมันงัดเขางัดโด่งวิลาวัณย์งัดโด่งอยู่แล้ว
โอ้โห แล้วการลอดตะข่ายไปนี่ต้องไม่โดนตะข่ายด้วยนะครับ
อันนี้ครับเสาอากาศแน่นอน
คือจังหวะที่ วิลาวัณย์ ไปไล่บอลสองกลับมานี่ต้องไม่โดนตะข่ายนะครับ
比賽經常都會出現嘅。咁啊，多咗呢一種系統之後咧，到底個結果會係點咧？最終都係由我哋主裁判
อ่าเขาบอกทิศทางนั้น
決定㗎。
อืม โอ้โห
มีใครเหยียบเส้นอยู่
咁啊，現場觀眾啊，大家
แม่แค่นั้น
想泰國
แค่นั้นก็น่าจะยอมนะครับ
比賽
ถ้าเป็น
定係想美國隊贏
คาสคิราย
嘅咧？好啦，而家睇下
แต้มนี้ก็ถือว่าสู้กันสนุก
睇個球員由邊度走出去先？
โอ้โหแต่ เขาเนียบมากครับละเอียดเหลือเกินครับ
จริงไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปโอ้โห
แต่ไม่ได้นั่นแหละครับ
เขาเขาเขาเล่นได้ผลนะครับ เป็นของเรานะครับเป็นของเรา แต้มของเรานะครับ เอาจะขึ้นมาบอกว่า challenge ได้แต่จริงๆเป็นแต้มของเรา